สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้จะพามาชมกับรถคุณพี่โกเอกนะคะแต่งหล่อมากๆเลยค่ะคันนี้เป็นรุ่น XLT รุ่นขายดีสีน้ำเงินคันนี้นะคะแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวส้มจี๊ดพาไปชมนะคะคันนี้ใส่กระจังด้านหน้านะคะเป็นสีดำนะคะตัดขอบด้วยสีน้ำเงินแล้วก็เพิ่มไฟ LED 3 จุดเท่ๆแบบนี้นะคะพร้อมกับใส่ตัวครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะไฟหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวทรง C-clamp แบบนี้นะคะไฟตัดหมอกมาให้ครบในชุดกันชนเลยนะคะคันนี้มีตกแต่งเพิ่มเติมก็ใส่ตัวคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบหมุดเงินนะคะแบบนี้เลยปกป้องตัวรถได้ดีมากๆและแข็งแรงนะคะลูกค้าเลือกเองทุกชิ้นงานเลยนะคะและล้อแม็กนะคะลายพิเศษมากๆเลยขนาด 18 นิ้วนะคะเป็นลายใหม่ล่าสุดนะคะจัดให้คุณพี่โกเอกเป็นคันแรกของโชว์รูมเลยค่ะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงนะคะล้อนะคะก็เท่มากๆเลยจับคู่กับยางตัวยาง Monster เป็นยาง Monster AT3 ค่ะซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 60 R18 ค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะทุกคน ขับสนุกนะคะ คันนี้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะ ติดเพิ่มนะคะ เป็นตัวแก้มข้างปกติตัวชิ้นงานแก้มข้างจะแค่นี้นะ ตัวนี้ก็เพิ่มตัวครอบแก้มข้างเข้าไปเป็นสีดำก็ทำให้รถดูสปอร์ตและเท่มากขึ้นค่ะไฟเลี้ยวนะคะมาที่กระจกด้านข้างนะคะนี่คือรุ่น XLT ค่ะรุ่นขายดีนะคะติดเพิ่มเติมมีตัวราวหลังคาค่ะกันสาดนะคะติดเพิ่มให้กับลูกค้าเป็นสีดำนะคะเบ้ารองมือจับนะคะเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนเล็บกุญแจนะคะตัวนี้ก็ติดเพิ่มให้ด้วยค่ะตัวมือจับนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะเวลาลูกค้าสอดมือปุ๊บเนี่ยรถจะปลดล็อกให้เลยสำหรับรุ่น XLT แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับที่รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะเวลาลูกค้ากดล็อกประตูกระจกจะพับให้อัตโนมัติเช่นกันค่ะสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถลายนี้เท่มากๆเลยนะคะเป็นชื่อของคุณพี่โกเอกนั่นเองนะคะ GOEK นะคะแล้วก็มีตัวพื้นเป็นสีเทาด้วยนะคะบันไดข้างไม่พูดไม่ได้เลยนะคะบันไดข้างเป็นบันไดเหล็ก Hamer ค่ะเป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะคะที่ลูกค้าเนี่ยเลือกติดกันเยอะมากๆเลยค่ะแข็งแรงและทนทานแล้วก็เท่อีกด้วยค่ะ มาตามต่อกันด้านท้ายของตัวรถกันนะคะคันนี้ค่ะตัวรถเองเขาจะมีตัวครอบขอบ liner นะคะมาทั้ง3ทางแบบนี้เลยนะคะตัวกระบะท้ายเองนะคะก็ลึกถึง 540 มิลลิเมตรเลยนะคะสามารถบรรทุกของและก็จุมากๆนะคะจะใช้งานในเรื่องของการพาณิชย์ขนย้ายก็ดีมากๆเลยค่ะมาดูความหล่อของด้านท้ายตัวรถกันต่อนะคะใส่ตัวครอบไฟท้ายให้ครบเรียบร้อยแล้วก็พิเศษนะคะคันนี้เปลี่ยนไฟท้ายเป็น LED เท่ๆแบบนี้ด้วยทุกคนสามารถสั่งออเดอร์ได้เลยนะคะตัวครอบฝาท้าย Ford FORD นะคะทำเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีน้ำเงินเว้าโลโก้แบบนี้ค่ะเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยนะคะก็จะมีภาพขึ้นที่หน้าจอนะคะตัวกล้องนะคะถอยหลังมาจากโรงงานเรียบร้อยอยู่แล้วค่ะแล้วก็เว้าโลโก้ตัวนี้ไว้ให้พร้อมกับติดอะคริลิก Ranger RANGER เป็น Ranger ตัวนูนแบบนี้ให้ลูกค้านะคะสามารถเลือกได้ทั้งคันเลือกสีเลือกลายได้นะคะ กันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถพร้อมป้องกันนะคะ การลื่นนะคะ กระบะท้ายนะคะนี่ ลึกมากๆเลยให้ทุกคนดูกว้างมากๆนะคะ มีตะขอเกี่ยวยึดสิ่งของทั้งหมด 6 ตะขอเลยนะคะ ราคาตัวรถเอง ตอนท้ายนิดหนึ่ง ตัวนี้จะมีไม้บรรทัดนะคะ ยาว 130 เซนติเมตรด้วยนะคะ ให้กับทุกคนด้วย สามารถใช้พวกงานแคมป์งานช่างต่างๆ ก็สามารถจะวัดสิ่งของได้นะคะ วัดขนาดไซส์ต่างๆ ได้สบายเลย โอเค ไปชมภายในกันนิดนึงค่ะ คันนี้คือรุ่นขายดีนะคะแอร์แบ็กก็มีให้ทั้งหมด 6 ใบเลยนะคะ นี่ค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ กว้างนั่งสบายนะคะ ได้พวงมาลัยนะคะ ผ่อนแรงด้วยฟ้า4ทิศทางค่ะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยให้เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ เป็นข้อมูลการขับขี่ ส่วนหน้าจอทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass ได้นะคะ สั่งสตาร์ทรถล็อกรถหาพิกัดรถได้นะคะ แล้วก็เช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องได้ด้วยเช่นกันค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีด พร้อมกับตัวชาร์จไฟนะคะ แบบไร้สายนะคะ วางแล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยค่ะ มีโหมดการขับขี่ให้ทั้งหมด 4 โหมดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ โหมดปกติโหมดประหยัดถนนลื่นนะคะ โหมดป้องกันการลื่นไถลนะคะ ก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะคะ ท่านใดที่ชอบรถแต่งหล่อๆแบบนี้ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0922599346 ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของส้มจี๊ดด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ฝากภาพรถสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ